เบิ่งเพิ่นล่องกุ้งล่องปลากันจ้า เป็นจั่งใดน้อ แดดคือคักแท้ ได้บ่ ทรงเป็นตาคือบ่น้อ พวกเจ้าสิได้บ่ล่ะกุ้งกับปลา ซะมาร้อนแดดคักแท้ เอาสู้สู้เป็นลังกำลังใจให้กลางแดด
น้องน้อยๆประกอบไปเลยอยู่
โอ้ย ล่องกุ้งล่องด่างจั่งใดให้มีแต่ด่างเนาะบาดนี้ ได้อยู่จ้าแต่บ่หลาย ได้พอกะปริดกะปรอย พอสิไปก้อย